สวัสดีทุกคนยามเช้าของวันนี้ วันที่ 31 ธันวาคมเดือนที่เท่าไหร่31 มกราคมนะครับ วันนี้ป๊าป๊ากับแม่ก็ไปที่ราชบุรีสกายก็เลยต้องขับรถไปเองเป็นวันแรกค่ะ <laughs> ก็มาดูกันว่ารอดไหม แล้วก็มาดูกันว่าจะหาที่จอดได้ไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีที่จอดนะ แต่ว่าเราจอดไม่เก่งอะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะจอดได้หรือเปล่านะคะ ก็รอติดตาม <laughs> ตอนต่อไป บ๊ายบายค่ะ ขอให้สกายโชคดี เสร็จแล้วค่ะทุกคน เราก็จะเราแต่งตัวเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็จะไปข้างล่างกัน เดี๋ยวจะลงไปกินข้าว แล้วก็จะออกจากบ้านให้เร็วที่สุด เพราะว่าไม่รู้จะหาที่จอดรถได้เร็วแค่ไหน เพราะฉะนั้นจะออกจากบ้านให้เร็วที่สุดค่ะ เย้สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีรอบที่1 ล้าน แต่ว่าตอนนี้เราอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยู่คนเดียวแบบไม่มีใคร ฉันจะต้องทำได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกลางถนนไม่ใช่ อาจจะไปอัปเดตตอนที่ถึงแล้ว ถ้าไม่เป็นไรอะนะ <laughs> สู้ๆค่ะสกาย ทุกคน <laughs> finally ฉันหาที่จอดรถเจอแล้วฉันก็ทำได้ ภูมิใจในตัวเองที่สุด ตอนนี้คะอยู่ในที่จอดรถแล้ว เห็นเส้นไหมเอ้ยเอาเส้นอยู่ไหนวะ ไม่ได้ มันต้องไปให้ดูข้างนอกอะสุดท้ายสกายทำได้ค่ะทุกคน แล้วก็ได้บัตรจอดรถมา ตอนแรกก็คือทำไม่เป็นก็คือแบบห่างมากกับวิธีต้องแตะมือใช่ไหม ก็คือห่างมาก ยามก็เลยเดินไปแล้วก็ช่วย เดี๋ยวจะเดินไปที่ตึกอะค่ะ บ๊ายบายในที่สุดนะคะแสงมาถึงสวัสดีค่ะ สวัสดีคิมเราแนะนำตัว
สวัสดีครับครีมครับ
ไปหาที่ที่มีแสง ใช่เหรอแกเรามาทางนี้เหรอ ตอนนี้คะเราอยู่ข้างในมอแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เจอเพื่อนไปแล้ว แต่ว่าเพื่อนกำลังนั่งเรียนอยู่อย่างตั้งใจ เราก็เลยเดินออกมาดีกว่า <laughs> ไม่งั้นเราจะรบกวนเพื่อนจนมากจนเกินไปนะคะ ใช่แกเก่งมาก ไปตรงนี้กัน ตรงนี้มีแสงนะคะ เราจะไปตรงที่มีแสงเพื่อให้แสงสาดเข้าหน้า เราก็จะ <laughs> มันจะได้ชัดไง มีอะไรอยากพูดไหมคะ อุ้ยสว่างมากเลย
ติดตามสกายเยอะนะคะ
เอ้ย
กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย
ยังไม่ทันปิดคลิปเลย นั่นแหละค่ะ ตามนั้น ทำตามที่ครีมบอกนะคะทุกคน
บรรยากาศดีมาก
นี่นะคะเป็นการรีวิวห้องน้ำของเรา สองคน เป็นห้องน้ำที่เหมือนห้างมาก ก็คือมีตรงนี้ไปใช้ห้องน้ำให้ดูเร็ว <laughs> เนี่ยค่ะเป็นการใช้ห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ทุกคนอย่าคาดหวังอะไรจากพวกเรานะคะ อันนี้เป็นการเก็บความทรงจำของเราสองคน <laughs> และเพื่อนคนอื่นๆเดี๋ยวเราจะไปแนะนำตัวละครอื่นให้ทุกคนรู้จัก พอเถอะไปดีกว่าไปเร็ว ดีค่ะ เรียนนะคะตอนนี้ ยากมากเลยค่ะ คือฉันค่ะ นั่งเรียนกันเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนค่ะ เฟิร์นแนะนำตัวก่อน สวัสดีค่ะ นี่ชื่อเฟิร์น นี่เรา คิดว่าคลิปจะออกเป็นยังไงคะเฮ้ย <laughs> ตอนนี้เรากำลังทำอะไรคะ
กำลังมาซื้อก๋วยเตี๋ยว
ได้มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวของเรา น้องครีม <laughs> ทำท่านี้ทุกรอบเลย น้องครีมสั่ง เส้นเล็กนะคะของสกาย
ใช่
เส้นมี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยนะ กดสับตะไคร้เยอะๆนะสับตะไคร้ 10 นาทีหรือเดิน
เขาได้หมดนะชิว
ได้หมดเลย
พาไปเดินไอ้นี่ละกันค่ะอีกสอง
เออไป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 
มามา
ทุกคนเราจะเดินออกไปที่จอดรถของเรา แดดมหาลัยแรงขนาดนี้นะคะ
ร้อนไหมถามไหม
ร้อนมากค่ะ
ร้อนแค่ไหนถามใจเธอ
น้องบุ๋ยอยู่ใต้ไหนไม่เห็นไม่เห็น บุ๋ยไปไหน ดอร่า เธอแอบถ่ายรูปเหรอ ดอร่า
ใส่หมวกเหมือนทัวร์จริงๆเลยสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะไปทัวร์ หุยเราเจอบุย ทุกคนเห็นบุยไหม เป็นไงบ้างคะคนพบทางใหม่ในมหาลัยเราค่ะ
ไม่ไหวค่ะจะตายแล้วค่ะร้อน
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวน อุ้ยเก๋เก๋เก๋ รอบข้างคือเก๋มาก นี่มันสถานที่ท่องเที่ยวที่แท้จริง เฮ้ยอยู่ไหนอะ เอ้ยเธอเราเลิศอะเราเลิศอะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนั้นที่จอดรถของเรา ตรงนู้น เข้ามาเมื่อเช้าดู
ตึกแม่งสวยมาก
จริง ถึงแล้วนะคะทุกคน
เตรียมมือถือถ่ายไว้ค่ะ ไม่หยุดปรับ20,000
เราก็มาถึงสตาร์บัคของมหาลัยเรานะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่รถแล้วนะคะทุกคน เย้ ไปจ่ายบัตรเสร็จแล้ว เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน ไปถึงชั้นด้วยนะ เอารถมาเพื่อเป็นคนตั้งนั่นเอง อ่ะเริ่ม ติดตามกันติดตาม
สามารถติดตามได้ใน IG Sweet Sweet Cream
นี่ ติดตาม
ขึ้นตรงนี้เอาค่ะ ขึ้นตรงนี้เอา
เออโอเคโอเคค่ะ
ตรงนี้เลย
เออ ตอนนี้ เป็นไงคะ ดีไหม
อร่อยอ่ะ ขิงมันก็จะแบบ
เออ
ขิงแต่ไม่ขิงมาก
อืมใช่มันไม่ขิงมาก
Thank you
เพราะว่าปกติขิงเขากินไม่ได้แบบไอ้นะที่มันเป็นน้ำร้อนๆ อืม อร่อย เทน้ำตาลไม่ให้หมดเลย
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลย
โอ้อร่อยจริง อร่อยมากเลยค่ะ ดีที่สุด รส number one ไม่มีกุญแจรถแล้วสกันขึ้นรถค่ะ ไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวเราไปทัวร์ซอยตั้งเสียง
โอ้ยโอ้ย
มีอะไร ขณะนี้คนขับของท่านกำลังนำทางของไปสู่ที่ซอยตั้งเสียง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านได้รัดเข็มขัดที่นั่งนะคะ เรากำลังจะดิบกันนะ
โอ้ย อะไรกันขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นมา
อันนี้เหรอคือซอยถึงยังเอ้ยถึงแล้วเหรอตรงนี้เหรอ
ใช่แล้ว อ๋อมันมียังไง นี่มีป้ายด้วยบ้านซอยตั้งเสียงเห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีคอนโดมากมาย
โหเป็นแบบเป็นไกด์ที่แท้จริงอะ
อุ้ยฉันมาบ่อย
เออ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่เรามาบ่อย
ตอนนี้กลับมาทัวร์มหาลัยแล้วค่ะล่าสุด สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถเก่งเวอร์ฉัน ตื่นเต้นถึงบ้านแล้วค่ะทุกท่าน อันนี้คือแว่นอะไร แว่นกันแดดทุกคน โอ้โหแล้วดูหน้าไม่ไหวเลย ก็เลยค่ะ ถึงบ้านเลยนะคะ อย่างปลอดภัย เดี๋ยวถ่ายทางลงตรงนู้นให้ดูว่าแบบ มัน super hard ขนาดไหนกับการขึ้นมาตรงนี้ หน้าทุกคนเห็นไหม เห็นทางขึ้นที่ชันนั้นไหม ถึงบ้านค่ะ จบคลิปลาก่อน หน้าที่แต่งไปเมื่อเช้าก็หมดแบบนี้นะคะ ลาก่อน บ๊ายบาย